This call is now being recorded.
สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทยในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่อง แม่เกยเอ่ยวาจา จุดประสงค์ในการเรียนรู้ 1. บอกลักษณะของมาตราเกยได้ 2. อ่านและเขียนคำมาตราเกย 3. มีมารยาทในการอ่าน ก่อนเรียนนะคะครูมีกิจกรรมฝึกสมองประลองความรู้ มาให้นักเรียนลองสังเกตคำกันดูนะคะคำเหล่านี้มีสิ่งใดที่เหมือนกัน มีคำว่ากล้วย ยายสร้อย กระต่าย ควาย ถ้วย 6 คำนี้มีสิ่งไหนที่เหมือนกันคะ รู้ไหมเอ่ย ค่ะสิ่งที่เหมือนกันก็คือมียอยักษ์เป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ มียอยักษ์เป็นตัวสะกดทุกคำเลย เรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือมาตราเกย หรือว่าจะเรียกว่าแม่เกยก็ได้ แม่เกยคือคำที่ผสมด้วยสระต่างๆ และมียอยักษ์เป็นตัวสะกด มาดูตัวอย่างคำในมาตราเกยกันนะคะ มีคำว่า เนย ขาย ช่วย พลอย ได้ ลอย เฉย โดย หาย ผู้ชาย วินัย แม่เกยนะคะ มีข้อสังเกตมาให้นักเรียนสังเกตนิดนึงนะคะ มาดูตัวอย่างคำว่าสวยกันนะคะคำว่าสวย เดี๋ยวเรามาลองสะกดคำว่าสวยกันก่อนดีกว่า สอ อัว ยอ สวย มีตัวสะกดเป็นยอยักษ์อยู่ด้านหลัง แสดงว่าคำว่าสวยเป็นคำในมาตราเกยถูกต้องค่ะ คราวนี้เราลองมาดูคำว่าเสียกันนะคะคำว่าเสีย เดี๋ยวเรามาลองสะกดกันก่อนค่ะ สอ เอีย เสีย คำว่าเสียไม่มีตัวสะกดอยู่ด้านหลังนะคะ ยอยักษ์ที่เราเห็นนั้นคือสระเอีย คำว่าเสียไม่มีตัวสะกด แสดงว่าคำว่าเสียไม่ได้อยู่ในมาตราเกยนะคะ เป็นแค่สระเอียเท่านั้น นักเรียนต้องสังเกตคำในมาตราเกยดีๆนะคะ วันนี้ครูมีใบงานที่ 4 กับใบงานที่ 5 มาให้นักเรียนได้ทำนะคะ เป็นเรื่องเลือกคำที่สะกดด้วยมาตราเกยค่ะ ครูมีคำตัวอย่างมาให้นะคะ ให้นักเรียนเลือกเฉพาะคำที่อยู่ในมาตราเกยนะคะ คำมาตราเกยก็คือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดอยู่ด้านหลัง แต่ดูดีๆนะคะ ระวังมีคำที่ผสมด้วยสระเอีย นักเรียนต้องสังเกตดีๆนะคะ ว่าเป็นสระหรือว่าเป็นตัวสะกดนะคะ ทำ2ใบงานนะคะ วันนี้ใบงานที่ 4 กับใบงานที่ 5 ค่ะ วันนี้ครูลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ